ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับเปลี่ยนกระเป๋าการรับเงินจากแอปนี้นะครับผมก็มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยที่คอมเมนต์แล้วก็สอบถามเข้ามาว่าการเปลี่ยนกระเป๋าจากแอปนี้นะครับเปลี่ยนแบบไหนอย่างไรช่วยทำคลิปสอนหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนกระเป๋านะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับใครที่ใช้แอปนี้อยู่นะครับแล้วก็ใช้กระเป๋า Bitkub ในการรับเหรียญจากแอปนี้นะครับอยากจะเปลี่ยนกระเป๋าในการรับเหรียญนะครับเพราะว่า Bitkub เนี่ยมันไม่สามารถเก็บเหรียญ Litecoin ได้แล้วในส่วนของ Bitkub นะครับสำหรับกระเป๋าที่ไม่สามารถเก็บเหรียญ Litecoin ได้แล้วเนี่ยจะมี Bitkub Satang Pro นะครับที่มีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับไม่แน่ใจว่ากระเป๋า Zipmex เนี่ยยังเก็บได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้ Zipmex นะครับผมจะใช้เป็น Bitkub Satang Pro Binance นะครับสำหรับ Binance เนี่ยยังเก็บเหรียญ Litecoin ได้อยู่นะสำหรับใครที่ยังไม่มีกระเป๋า Binance เนี่ยก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับสำหรับกระเป๋าที่เก็บเหรียญ Litecoin ได้อยู่นะครับผมก็จะมีZipmex Bitazza นะครับสำหรับกระเป๋าที่เก็บเหรียญ Litecoin ได้อยู่นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋า Binance นะครับที่ยังเก็บเหรียญ Litecoin ได้อยู่เนาะสำหรับใครที่ยังไม่มีกระเป๋า Binance เนี่ยก็ไปสมัครกันได้นะครับใน YouTube เนี่ยมีคนสอนค่อนข้างหลายช่องเลยนะครับลองไปค้นหาดูนะครับวิธีการสมัครกระเป๋า Binance นะครับผมต่อไปเป็นกระเป๋าที่2นะครับ Coinbase นะครับ Coinbase เนี่ยก็ยังเก็บเหรียญ Litecoin ได้อยู่นะครับผมใครที่ยังไม่มี Coinbase นะครับก็ไปสมัครได้นะครับส่วนคนที่มีอยู่เราก็เลือกเป็นกระเป๋า Coinbase ในการเก็บเหรียญต่อได้นะครับกระเป๋าที่3นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ FaucetPay นะครับใครที่มีกระเป๋า FaucetPay เนี่ยเราก็เลือกใช้เป็นกระเป๋า FaucetPay ได้นะครับต่อไปนะครับผมก็ MetaMask นะครับ MetaMask นี่ก็สามารถใช้เก็บเหรียญ Litecoin ได้เหมือนกันนะครับผมรวมไปถึงนะครับ Trust Wallet นะครับ Trust Wallet เนี่ยก็สามารถเก็บเหรียญ Litecoin ได้เหมือนกันนะครับผมใครที่มีกระเป๋าพวกนี้เนี่ยก็สามารถไปสมัครไปเก็บได้ไปใช้งานได้เหมือนกันนะครับส่วนตัวเนาะผมจะเลือกใช้เป็นกระเป๋า FaucetPay นะครับในการเก็บเหรียญ Litecoin นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวแอปกันเลยว่าต้องเปลี่ยนแบบไหนอย่างไรนะครับผมโอเคนะครับก็อยู่ในตัวแอปเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมมียอด Litecoin เนี่ยอยู่ที่ 0.4 เลยนะครับถือว่าเป็นยอดที่เยอะนะเพราะว่าผมไม่ได้ถอนเงินมาประมาณ 2-3 เดือนแล้วเพราะว่าผมไม่ได้เข้าแอปนี้เลยนะครับผมไม่ได้เข้าแอปนี้แต่ทำไมยอดมันขึ้นเยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่าผมได้ทำการเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าเราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนด้วยนะครับอยู่ที่ 10% นะครับถ้าเพื่อนใช้งานต่อนะครับเราก็จะได้เงินเข้ามาเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่เข้ามาใช้งานนะครับผมโอเคนะครับวิธีการนะครับก็ให้เรากดมาที่รูปฟันเฟืองด้านล่างตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปนะจากนั้นนะครับผมให้เราดูตรงนี้นะครับด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันจะมีลิงก์กระเป๋าเดิมของเราที่เราเคยใช้งานตั้งแต่ตอนที่เราสมัครครั้งแรกใช่ไหมครับก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์สอบถามเข้ามาว่ามันขึ้นกุญแจล็อกแบบนี้มันจะเปลี่ยนลิงก์กระเป๋าได้หรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เรามาทดลองดูกันเนาะโอเคนะครับผมพอเราเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะครับตรงนี้นะครับผมก็ให้เรานะครับกดตรงคำว่า Enter Account Code นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นในส่วนของอีเมลของเราที่เราสมัครไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจากนั้นนะครับผมให้เรากดตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันนะครับส่งรหัสโค้ดเข้ามาให้เราทางอีเมลนะครับผมพอเรากดส่งไปแล้วนะครับเรารอสักครู่นะครับผมประมาณ5นาทีนะมันจะมีรหัสโค้ดมาให้นะครับผมรอประมาณ5นาทีเลยนะมันจะส่งเข้ามาทางอีเมลนะครับผมพอเราได้รับอีเมลแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับอีเมลก็ให้เรากดเข้ามานะครับมันจะเขียนคำว่า your free Litecoin account code นะครับผมตรงนี้เลยนะมันจะมีรหัสโค้ดขึ้นมาตรงนี้นะครับผมให้เราคัดลอกตรงนี้นะครับนี่ครับตรงรหัสโค้ดตรงนี้เลยนะครับผมเอาไปกรอกในส่วนของช่องที่เรากดเมื่อกี้นะครับผมคัดลอกไปเลยนะครับพอเราคัดลอกรหัสโค้ดมาแล้วนะครับผมก็ให้เรากดที่เดิมเลยนะครับผมกดที่เดิมนะครับให้เรากดตรงนี้ที่เดิมเลยนะครับผมเนี่ยครับกดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นช่องขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เราทำการลบอีเมลออกก่อนนะครับพอเราลบอีเมลออกแล้วเนี่ยให้เราวางรหัสโค้ดลงไปแบบนี้นะครับผมเพราะว่าผมได้ลองทำแล้วนะครับผมแคปรูปมาเนาะก็ให้เรานะครับวางรหัสโค้ดลงไปเลยนะครับในช่องนี้นะครับลบอีเมลออกก่อนนะย้ำอีกครั้งลบอีเมลออกก่อนนะครับจากนั้นเราก็กดส่งนะครับผมกดส่งไปตรงนี้นะครับกด done ไปนะพอเรากด done มาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมเป็นลูกศรนะครับเป็นดินสอขึ้นมาให้เราแก้ไขอีเมลและก็แก้ไขลิงก์กระเป๋านะครับผมอันนี้ผมทดลองทำดูนะจากตอนแรกนะครับมันไม่สามารถแก้ไขได้นะมันจะเป็นกุญแจล็อกนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้อัดคลิปตอนที่ผมทำเนาะผมได้แคปรูปทีละขั้นตอนไว้ให้นะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำตามที่ผมสอนไปเมื่อกี้เลยนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดไปที่รูปดินสอตรงนี้นะครับผมโอเคพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นการใส่ลิงก์กระเป๋าใหม่นะครับผมตรงนี้จะเป็น wallet ของ Litecoin นะครับเราจะใช้กระเป๋าอะไรนะครับในการรับเหรียญ Litecoin เนี่ยเราก็เอาลิงก์เนี่ยมาใส่ลงในช่องนี้นะครับซึ่งผมจะใช้เป็นในส่วนของกระเป๋า FaucetPay นะครับโอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของกระเป๋า FaucetPay เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการเอาลิงก์กระเป๋า Litecoin นะให้เรากดไปที่เงินฝากนะครับผมกดไปที่เงินฝากเลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เราเลื่อนหาเหรียญ Litecoin นะครับเหรียญ Litecoin จะเป็นตัวย่อก็คือ LTC เนาะตรงนี้นะครับผมคือลิงก์กระเป๋าของ Litecoin นะให้เราทำการกดไปนะครับให้มันขึ้นคำว่า copy นะครับผมถ้าเราไม่ชัวร์เนี่ยเราก็กดอีกครั้งหนึ่งจากนั้นนะครับผมให้เรากลับไปที่ตัวแอปนะครับพอเรากลับมาในแอปแล้วนะครับผมก็ให้เราวางลิงก์กระเป๋าลงไปในช่องนี้นะครับผมวางลงไปนะครับจากนั้นเนี่ยกด submit ตรงนี้เลยนะครับผมกด submit ไปเลยนะครับโอเคนะครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมyour โอเคนะครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนลิงก์กระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองกดที่รูปฟันเฟืองดูนะครับว่ามันจะขึ้นเป็นลิงก์กระเป๋าใหม่ที่เราเปลี่ยนหรือเปล่านะครับโอเคนะครับผมวิธีการเช็คว่าลิงก์กระเป๋าที่เราเปลี่ยนเนี่ยมันได้เปลี่ยนหรือเปล่าเนาะก็คือให้เราดูนะครับ3ตัวหน้านะครับผม MC1 นะครับผม MC1 แล้วก็ดูที่ตัวหลังนะครับผมว่ามันเปลี่ยนใหม่หรือยังนะครับผมเป็น WQB นะแล้วเราก็ไปดูในกระเป๋า FaucetPay เนาะโอเคนะครับนี่ครับคือลิงก์กระเป๋าที่ผมใช้เป็นอันใหม่นะ MC1 นะครับผมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็น WQB นะครับผม WQB เนาะอันนี้คือผมเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของแอป Free Litecoin นะครับเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะรอการอัปเดตก็คือการถอนเงินนะครับว่าเงินเนี่ยมันจะเข้ากระเป๋าใหม่ที่เราเปลี่ยนไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลงคลิปอัปเดตให้ทีหลังแล้วกันเนาะถ้ายอดที่ผมมีอยู่เนี่ยมันเข้ากระเป๋า Litecoin มาแล้วนะครับผมจะมาลงคลิปอัปเดตให้นี่คือวิธีการเปลี่ยนลิงก์กระเป๋านะครับการจ่ายเงินนะครับทางแอปเนี่ยจะจ่ายทุกวันอังคารนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 6 เดือน 7 นะครับเป็นวันพุธนะครับเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าวันอังคารนะครับถ้าผมได้รับยอดนะครับผมจะมาลงคลิปอัปเดตให้แล้วกันนะครับผมยังไงนะครับเพื่อนๆก็ลองไปเปลี่ยนวิธีการนะครับตามนี้เลยนะครับตามขั้นตอนที่ผมสอนไปเนาะก็ลองทำดูนะครับถ้าใครทำตรงไหนไม่ได้ก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้หรือจะทัก inbox แฟนเพจมาได้นะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ